สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะให้ดูตัวระบบนะครับ เป็นระบบร้องเรียนนะครับ โดยที่ตัวระบบเนี่ยจะทำในรูปแบบของ mobile app นะครับ แต่จะเป็น mobile app แบบเป็น web app นะครับ ก็เวลาใช้เนี่ยอาจจะเป็นเอาวางลิงก์ไว้ที่ Line OA ก็ได้นะครับ ที่ Rich Menu หรือว่าสแกน QR Code แล้วก็โผล่เป็นหน้าแอปแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเราหน้าหลักและผู้พัฒนาครับ ก็ใส่เกี่ยวกับเราลงไปครับ หน้าหลักก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดผู้พัฒนาลงไปนะครับ หรือว่าจะไม่มีก็ได้นะ ก็ลบทิ้งไปนะครับ แอปนี้ก็ใช้งานง่ายๆเลยครับ ก็จะมีค้นหาเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็คือ เราสามารถค้นหาเรื่องร้องเรียนได้จากเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเลขเรื่องร้องเรียนนะครับ ต่อมาเราก็ไปที่เมนูหลักของเราครับ ก็คือแจ้งเรื่องร้องเรียนนะครับ เราก็กดไปที่แจ้งเรื่องร้องเรียนได้เลย พอเข้ามาแล้วครับ ก็จะมีเขตนะครับ เขตพื้นที่นะครับตำบล หรือว่าจุดที่แอดมินเนี่ยจะเป็นคนกรอกลงไปครับโอเคครับ เดี๋ยวให้ไปดูหลังบ้านแอดมินนะครับ หลังบ้านแอดมินจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมีคำร้องเรียน มีข้อมูลพื้นที่ มีข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ เรื่องร้องเรียนก็จะวิ่งมาที่คำว่ารายการเรื่องร้องเรียนนะครับ ข้อมูลพื้นที่ครับเรามีเขตกุ๊กกุ๊กไปนะครับ เมื่อกี้เราสามารถเพิ่มเขตร้องเรียนลงไปได้ครับ คราวนี้ในเขตร้องเรียนที่เราจะร้องเรียนไปเนี่ย เราสามารถกรอกไอ้ LINE token ได้นะครับ เพื่อให้เรื่องร้องเรียนเนี่ยวิ่งไปที่ LINE นะครับแต่ผมจะไปสร้าง LINE token นะครับ โดยที่ชื่อกลุ่มว่าเป็นเขตชื่อเขตดุกดุกแล้วกันนะครับเขตดุกดุกนะครับ แล้วก็กรอก LINE token ลงไป วิธีทำ LINE token นะครับ เราก็ไปสร้างกลุ่มนะครับ สร้างกลุ่ม LINE นะครับ แล้วก็เราอยากให้ใครมาอยู่ในกลุ่ม LINE ก็ดึงเข้ามานะครับ อาจจะเป็นคนที่ดูแลพื้นที่หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เข้ามาที่กลุ่ม LINE โอเคผมไปสร้างมาเรียบร้อยแล้วได้ LINE token มาแล้วนะครับ LINE token นี้ก็ไปอยู่กับเขตดุกดุกนะครับ ก็กดเพิ่มไป โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็จะทำการเอา LINE bot นะครับ ตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ในกลุ่ม LINE ดุกดุกนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เรื่องตัวนี้นะครับ สามารถไปดูคลิปแยกได้นะในการสร้าง LINE token นะครับ ไม่ยาก ต่อมาครับความสามารถของแอปตัวนี้ครับ ก็คือผู้ใช้งานครับ เราสามารถเพิ่มผู้ใช้งานนะเพื่อดูแลพื้นที่นั้นๆนะครับเช่นผมเลือกไปที่เขตดุกๆนะครับใส่ชื่อนามสกุลไปนายดูแลดุกๆนะครับ ชื่อผู้ใช้งานก็ ดุกแล้วกัน รหัสผ่าน1234นะครับ กดเพิ่มลงไป ลืมไปครับว่า ลืมไปนะครับว่า รหัสผ่านต้องมี8ตัวนะครับ2 3 4 5 6 7 8กดเพิ่มลงไป โอเคครับ เพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ไปที่ตัวแอปของเรานะครับ เมื่อกี้เราเพิ่มเขตดุกดุกไปใช่ไหมครับ เมื่อกี้มีแต่เขตกุ๊กกุ๊ก ผม refresh หน้าครับ เห็นไหมเขตดุกดุกก็เข้ามาแล้ว ผมไปที่เขตดุกดุกนะ คราวนี้เราก็พิมพ์เลยครับ มีชื่อผู้ร้องเรียนนะครับ มีเบอร์โทร หัวเรื่อง แล้วก็ข้อความ แล้วก็แนบรูปลงไปครับ โอเค เราจะสร้างเขียนเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องนี้คือ รถขยะไม่มาเก็บนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไปนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นชื่อผู้ร้องเรียนนี่หว่านะครับ เปลี่ยนใหม่ <laughs> ชื่อผู้ร้องเรียนนะครับ ชื่อผู้ร้องเรียนไปนะครับ หัวเรื่องคือรถขยะไม่มาเก็บ ข้อความที่ร้องเรียนนะครับ ก็คือ ตรงหน้าบ้านซอย4รถขยะหายไปไหน ไม่มาเก็บเลย ช่วยประสานงานให้ทีนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็แนบรูปลงไปครับ โอเคนะ ผมก็ทำการแนบรูปลงไปนะครับ ทั้งหมด3รูป แล้วก็กดคำว่าส่งเรื่องร้องเรียนครับ ด้านล่าง โอเคครับ มันก็ทำการบันทึกเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็จะมีเลขร้องเรียนขึ้นมานะครับ เรากดตกลง เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราไปที่หน้าแรกครับ เรากดค้นหาเรื่องร้องเรียนของตัวเอง ก็ใส่เบอร์โทรลงไปครับ นะครับ กดค้นหา โอเคนะครับ ก็จะขึ้นเรื่องร้องเรียนที่เราร้องเรียนไปนะครับ ก็รถขยะไม่มาเก็บ มีรูปแล้วก็เขียนว่าสร้างใหม่นะครับ คราวนี้เราก็ไปที่หลังบ้าน แอดมินก็รับเรื่องแล้ว คราวนี้เราก็ไปดูที่ไลน์ก่อนนะครับ ไลน์ที่เขียนดุกๆครับ มีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะครับ รถขยะไม่มาเก็บ ชื่อผู้แจ้งแล้วก็เบอร์โทรครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าที่ไลน์ คราวนี้ผู้รับเรื่องก็เห็นแล้วอ๋อมีเรื่องเข้ามานะครับ ก็จะวิ่งไปดูที่หลังบ้าน พอเรามาเข้าไปที่หลังบ้านครับ ก็จะมีขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยรถขยะไม่มาเก็บนะครับนี่สถานะคือสร้างใหม่นะครับ กดเข้าที่รายละเอียด เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วครับนี่รูป ที่เขาร้องเรียนมา รายละเอียดเรื่องร้องเรียน หัวข้อเรื่องร้องเรียนนะครับ แล้วก็มีวันเดือนปี แล้วก็เวลาที่เขาร้องเรียนมานะครับ ก็สถานะคือเป็นสร้างใหม่นะครับ คราวนี้ผมจะ รับเรื่องนะครับ ก็คือดำเนินการครับ กดบันทึก กดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะของ คนที่ร้องเรียนมานะครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นดำเนินการเหมือนกันครับขึ้นมา คราวนี้ผมมาที่หลังบ้านนะครับ มาที่หลังบ้าน คราวนี้ผมลองออก user นะครับ ออกไปใช้ user ของ ดุกดุกนะครับ ของนายดุก เห็นไหมครับพอ user ของนายดุกเข้ามาเนี่ย ก็จะมีขึ้นมาเลยครับ ว่ายินดีต้อนรับคุณนายดูแลดุกดุกนะครับ ในพื้นที่เขตดุกดุกนะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น เรื่องร้องเรียนของเขตตัวเองครับ user ใครดูแลเขตไหนก็จะเห็นเรื่องร้องเรียนของเขตนั้นๆเท่านั้น โอเคนะครับ พอเข้าไปที่รายละเอียดครับ ก็มีคนรับเรื่องไปแล้วนะครับ ก็เป็นแอดมินเนี่ยรับเรื่องไปแล้ว หรือว่า user ไหนเป็นคนรับเรื่องเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าดำเนินการนะตามสถานะล่าสุดนะครับ เรามาดูที่ประวัติสถานะครับ เราก็จะเห็นว่า ใครเป็นคนกด สถานะนั้นๆครับ เช่น แอดมินเป็นคนกดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าแอดมินเป็นคนกด ดำเนินการไว้นะครับ สมมติว่าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายดุกดุกเนี่ยก็มากดเข้ามาสำเร็จก็กดบันทึก นะครับ ในประวัติสถานะเนี่ยก็จะเห็นว่านายดุกดุกเนี่ยเป็นคนกด สถานะสำเร็จไว้ นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้คนที่มาร้องเรียนนะครับ สถานะเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากที่ แอดมินนะครับ หรือว่าผู้ดูแลเนี่ยของเขตนั้นๆเนี่ยเปลี่ยนสถานะดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สถานะก็ขึ้นสำเร็จแบบนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบ ร้องเรียนนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆครับ ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งาน friendly นะครับ หลังบ้านก็จัดการได้สะดวกนะครับ